วมการเป็นแบบไหนนะถึงทำให้มีผลลัพธ์สวัสดีค่ะครูอ้อราจาก Happy Slen นะคะ <laughs> วันนี้มาสอนเทคนิคการสวมการเป็นนะหลายๆคนก็เคยได้ยินนะถ้าอยากสำเร็จจะต้องสวมการเป็นแต่คนไม่รู้ว่าการสวมการเป็นกับการเลียนแบบมันแตกต่างกันนะการเลียนแบบคือเลียนแบบแค่ภายนอกอย่างเช่นว่าดูว่าเขาซื้อของอะไรเขาแต่งตัวแบบไหนเขาเขียนคิ้วยังไงเขาทาตาแบบไหนเขาทาปากแบบไหนแล้วก็ไปเลียนแบบแบบนั้นนะคะแล้วก็งงว่าเอ๊ะทำไมฉันชีวิตฉันไม่เห็นเปลี่ยนแปลงอะไรเลยแค่หน้าตาเหมือนเขามากขึ้น <laughs> ก็มันไม่ใช่สวมการเป็นไงการสวมการเป็นคือการดูจากโลกภายในดูวิธีตอนที่เขาคิดเขาคิดยังไงที่เขาจากศูนย์จนถึงร้อยล้านเขาคิดแบบไหนดูความคิดของเขาตอนนั้นเขาลงมือทำแบบไหนอย่างเช่นลงมือทำทันทีหรือเขารอรีรอไปอีกเป็นปีแล้วค่อยลงมือทำดูวิธีการทำเขาสวมการเป็นความรู้สึกแบบเขาการเดินแบบเขาเข้าใจไหมการเดินแบบเขาความมั่นใจแบบเขาคือโลกภายในให้สวมโลกภายในไม่ใช่เลียนแบบว่าจะต้องเขียนคิ้วหนาเหมือนเขาจะต้องติดขนตาเหมือนเขาจะต้องทาลิปเหมือนเขาอันนั้นมันไม่ได้ทำให้ผลลัพธ์ในชีวิตคุณเปลี่ยนแต่ผลลัพธ์ในชีวิตคุณเปลี่ยนเมื่อคุณสวมโลกภายในของเขาโลกภายในก่อนที่เขาสำเร็จนะไม่ใช่โลกภายในตอนที่เขาแบบว่าร่ำรวยแล้วแล้วเขาก็แบบว่าโอ้ใช้จ่ายนู่นนู่นแล้วก็ไปใช้จ่ายตามเขาเขาซื้อรถซื้อรถตามเขาเขาซื้อบ้านซื้อบ้านตามเขาแล้วสุดท้ายก็ล้มละลายเพราะว่าเราไม่ได้มีเงินเยอะเหมือนเขา <laughs> ดังนั้นให้ดูวิธีการที่เขาคิดแบบไหนเขาถึงสำเร็จนะเขาใช้พลังงานกับโฟกัสกับสิ่งไหนเขาถึงสำเร็จนะเขาโฟกัสที่อะไรเขาถึงสำเร็จแต่ละคนจะมีไอดอลไม่เหมือนกันอย่างเช่นสมมุติว่าเราโฟกัสเอ่อเราไอดอลของอาจารย์ไอดอลของอ้อเรื่องการทำงานก็คืออาจารย์บัณฑิตแบบเนี้ยเออครูอ้อเข้าไป เอส วี พี กับอาจารย์บัณฑิตหลักแสนเนี่ยเพื่ออยากรู้ว่าเขาคิดแบบไหนเขาใช้ชีวิตแบบไหนเขาเดินเขาใช้ชีวิตยังไงแล้วเราก็รู้ว่าอ๋อโอเคอาจารย์บัณฑิตเป็นคนทำทันทีเป็นคนคิดอะไรก็คิดเร็วเป็นคนอารมณ์ดีเป็นคนที่แบบไม่ไม่โฟกัสกับปัญหาเลยอะไรมีปัญหาเขาจะไม่พูดเลยคราวที่แล้วมีคนเป็นโควิดตอนที่ไปเรียน เอส วี พี มีคนเป็นโควิดอาจารย์ไม่พูดถึงเรื่องนี้เลยเวลาคนพูดถึงอาจารย์เปลี่ยนเรื่องคนพูดถึงอาจารย์เปลี่ยนเรื่องทันทีคือเราเห็นกับตาว่าอาจารย์เขาทำแบบนั้นจริงๆเราก็สวมบทแบบบทบทบาทแบบนั้นแต่ไม่ใช่ว่าจะต้องใส่สูทเหมือนอาจารย์บัณฑิต จะต้องใส่อะไรฟิตๆเหมือนอาจารย์บัณฑิตไม่ใช่แต่ถ้าไอดอลของคนเนี่ยของคุณเนี่ยเป็นเรื่องการลดน้ำหนักคุณก็ดูว่าไอการสวมการเป็นการลดน้ำหนักของเขาเนี่ยเขากินอะไรเขากินแบบไหนเขารู้สึกแบบไหนถ้าเราเป็นคนคนนั้นฉันมีเป็นคนที่เอวเอ่อเอวยี่สิบสี่เอวยี่สิบสองฉันจะมีพฤติกรรมแบบไหนมีพฤติกรรมยังไงเราจะยังคงกินแหลกลานอยู่อย่างนี้ไหมหรือถ้าพรุ่งนี้เราต้องไปเดินแบบสมมุติว่าเราเป็นนางแบบอ่ะสวมบทบาทเป็นนางแบบถ้าพรุ่งนี้เราต้องไปเดินแบบวันนี้เราจะกินแบบไหน เราจะยังกินพิซซ่ากินน้ำโค้กเอ้ยน้ำโค้กน้ำอัดลมต่างๆเรายังกินขนมหวานเรายังกินเค้กแบบนั้นไหม ลองสวมการเป็นดูว่าเขาคิดแบบไหนเขาลงมือทำยังไง และสวมการเป็นคนคนนั้นนะคะ อันนี้เป็นเทคนิคที่ครูอ้อแบ่งปันมาจากคอร์สมนุษย์เนรมิตนะคอร์สที่ครูอ้อไปเรียนกับอาจารย์บัณฑิตนะคะ อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะคะ ในเรื่องกฎแรงดึงดูดสายง่ายนะน้ำย้ำนะสายง่ายครูอ้อไม่ชอบสายยาก ใครที่จะฟังครูอ้อบอกเลยต้องเป็นสายง่ายนะคะ ไม่เอาตรรกะเยอะอะไรตรรกะเยอะคือไม่ไม่เอาไม่ต้องมาคุยกันไม่ชอบนะอ่ะโอเค แบบนี้นะคะครูอ้อไปเรียนมาราคาหลักหมื่นนะ แล้วครูอ้อเอามาสอนในเนี้ยในคอร์สเนี้ยราคาเต็ม เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ แต่ถ้าใครที่ลงวันนี้จะได้ราคาพิเศษ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ สนใจทักมาได้ ไอ ดี ไลน์ at aoraura เพจเอ้ยไม่ใช่ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ ขอโทษ มนุษย์เนรมิต สองพันห้าร้อย บาทนะคะ สนใจทักมาได้ ไอ ดี ไลน์ at aoraura เพจ YouTube TikTok ชื่อว่า Happy Slen เหมือนกันหมดเลยค่ะ ชอบช่องทางไหนติดตามช่องทางนั้นนะคะ แล้วเรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ